สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมหมวดบอมจากช่อง Thai Hero in Japan นะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอนิเมะตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ Demon Slayer นะครับผมก็คือสินค้าตัวนี้ก็มีจำหน่ายที่ ลาวสันนะครับผม ก็จะเป็น จิ๊กซอว์นะครับผมระบุว่าทั้งหมด56 ชิ้นนะครับผม มีทั้งหมด4แบบครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ที่ระบุไว้ก็คือ จะเป็น นี่นะครับผมจะระบุว่า56ชิ้นนะครับผม ก็คือ มีทั้งหมด4แบบนะครับผมแบบที่1และแบบที่2แบบที่3และแบบที่4ซึ่งแบบที่3และแบบที่4เนี่ยจะหายากมากในตัวเนี้ย ผมไปได้มา จากที่ที่1ร้านหนึ่งผมก็จำไม่ได้ผมซื้อมาจากร้านไหนนะครับผม มันจะระบุว่า ไซส์ ตรงนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า257 มิลคูณ182 มิล ก็คือ ขนาดของ B5 นะครับผมตัวนี้ขนาด B5 นะครับผม เห็นไหมเอ่ย นะครับผม เราก็ จะมาแกะดูนะครับผมแล้วก็จะประกอบพร้อมจับเวลาว่าผมจะใช้เวลาในการประกอบไอ้ตัวเนี้ย56ชิ้นเนี่ยเวลาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะมาหา กรอบ B5 กันนะครับผมซึ่งผมว่าขนาดมันน่าจะหายากอยู่นะครับผมกรอบ B5 ก็ลองมาดูกันครับผม ข้างในก็จะมี ตัวต่อนะครับผมจิ๊กซอว์นะครับผม ทั้งหมด56ชิ้นมาในถุงแบบนี้นะครับผมและหมากฝรั่ง2เม็ดนะครับผมปกติของเล่นทั่วไปเนี่ยเขาจะให้หมากฝรั่งมาเม็ดเดียวเม็ดเดียวนะครับผมแต่อันนี้ใจดีให้มา2เม็ด ตอนนี้ผมก็ได้หงายจิ๊กซอว์เตรียมไว้หมดแล้วนะครับผมซึ่งด้านในเนี่ย เขาจะไม่ให้ pattern อะไรมาเลยนะครับผมก็คือว่า เราก็ต่อเพียวๆนั่นแหละก็ดูจากตรงหน้ากล่องนี่แหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรูปเดียวกันเดี๋ยวผมก็จะ อาศัย guideline จากตรงนี้นะครับผม ก็ เริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเอาในส่วนที่ง่ายก่อนก็คือหน้านะครับผม ก็น่าจะง่ายอยู่นะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับผม หยุดเวลา <laughs> นะครับผม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม ผมก็ จะออกไปหานะครับผม กรอบรูป ไซส์ขนาด นี้นะครับผม ขนาด 257 มิลคูณ 182 มิลนะครับผม ก็ อิกิมาโชไปกันเลยครับผม เราก็ได้มาถึงไดโซะนะครับผม ซึ่งเราจะมาดูกรอบรูปใส่กัน นี่นะครับผมไซส์มันก็จะเป็นขนาด 18.2 คูณ 25.7 ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเป็นขนาดประมาณ B5 นะครับผม มันจะเล็กกว่า A5 ไปหน่อย เอ้ยเล็กกว่า A4 มันก็จะประมาณนี้นะครับผม B5 กับ A4 ซึ่งในตัวจิ๊กซอว์ของเราเนี่ยเป็น B5 แล้วก็มาดูกันนะครับผมว่า B5 จะมีตัวไหนมั่ง ผมก็อยากจะได้กรอบสีทองนะครับผม แต่มัน B5 มันไม่น่าจะมีแต่ A4 การเลือกกรอบใส่นะครับผม ถ้าเราใส่กรอบสวย มันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ ตัว จิ๊กซอว์ของเรา แท้แดน ก็ได้มาแล้วนะครับผม จะเป็นกรอบ ตรงนี้นะครับผม ระบุไว้ว่า B5 นะครับผม B5 ไซส์สื่อนะครับผม ก็คือผมก็คิดไว้แล้วมันน่าจะประมาณ B5 แล้วก็ มันก็จะระบุไว้ว่า 182 นะครับผม 182 คูณ 257 นะครับผม ซึ่งไซส์จะตรงกับตัวนี้นะครับผม นะครับผม ก็เราจะเอามาใส่กรอบกันเลยครับผม ของพวกนี้ถ้าเรา เก็บรักษาดีๆนะครับผมพร้อมกล่อง พร้อมของอนาคตมามันจะมีราคานะครับผม มีราคาไม่มีราคาไม่รู้แหละผมเก็บอย่างดีไว้ก่อน นะครับผม มันระบุไหมอันไหนหัวอันไหนท้าย ไม่ได้ระบุนะ ปัญหาก็คือ เราจะเอาใส่เข้าไปยังไง ผมก็จะค่อยๆสอดนะครับผม สอดไอ้กระดาษที่มันให้มาเนี่ย สอดเข้าไป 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 แล้ว เราจะใส่ยังไงเอ่ย ผมต้องใส่ยังไง คว่ำหน้าลงเหรอ เอากระจกลงเหรอ ยังไงอะ อ๋อ เอากระจก เอาไอ้ที่แผ่นตัวนี้นะครับผม แปะหน้าเข้าไปเลย <laughs> ผมแปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ผมเอากระดาษที่มันให้มาใส่ไปด้านล่างนะครับผม แล้วแผ่นพลาสติกเนี่ย เอาไว้ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวเวลาใส่นะครับผมต้องดูให้ดีๆนะครับผม ส่วนหัวมันอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ส่วนหัวเพราะฉะนั้นท้ายมันตรงนี้ที่จะเป็นตัวแขวนเนี่ย เราควรเอามาให้ตรงหัวฝั่งหัวมันนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ต้องระวังกันหน่อยนะครับผม จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็ สวยงามนะครับผม ไร้ที่ติ จะให้เป็นของขวัญวันเกิด หรือว่าจะให้เป็น ของขวัญวันคริสต์มาสนะครับผม กำลังเทรนเลยนะครับผม Demon Slayer ครับผม เนซึโกะกับทันจิโร่ นะครับผม ก็เดี๋ยว ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดือน 3 ปี 2564 เนี่ย ทางของ โตเกียวบิ๊กไซส์เนี่ยเขาจะจัดAnime Japan หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าจัดนะครับผมก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ย ถ้า เขามาลงบูธผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปขอลายเซ็นกับคนเขียนด้วยนะครับผม กับคนเขียนคนแต่งนะครับผม ก็เพิ่มมูลค่านะครับผม ก็เหมือนตอนที่ อะไรนะ เรื่องยะฮารี่ ผมก็ได้ไปให้ ของท่านอาจารย์ อะไรนะวาตารุวาตาริเขาปั๊มฮังโกะให้นะครับผม ก็คือมันก็จะมีมูลค่าแล้วก็เป็น Limited Edition นะครับผม ครับผม สวยงามครับผมก็ ท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมช่อง Thai Hero in Japan นะครับผม ก็จะเสนอเรื่องอนิเมะ airsoft gun อาหาร แล้วก็สถานที่เที่ยวนะครับผมสินค้าอนิเมะต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวกับ ญี่ปุ่นแล้วก็ภายในญี่ปุ่นนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปต่อๆไป ถ้าผมมีเวลาก็ จะไปหาสินค้ามารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しいよ世界に打ちのめされた巡る意味をした紅蓮の花よ咲き誇れ運命は照らして。